วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย
ชิบหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เนี่ยอย่างทางพรรคก้าวไกลเก่าเนี่ยเขาบอกเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยรู้อยู่แล้วเงินไม่มีแต่ต้องทำเมื่อวานนี้ทักษิณพูดบนเวทีนะครับ เขาพูดไปแล้ว นะครับหาเสียงไปแล้วครับต้องทำครับบ้านเมืองชิบหายประชาชนชิบหายประเทศชาติชิบหายก็ไปไงต้องทำเพราะถ้าไม่ทำสมัยหน้าไม่ได้รับเลือกตั้ง แสดงให้เห็นว่าอะไรประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์ของพรรคมาก่อนประโยชน์ของประชาชนและสิ่งที่คุณบอกว่าอะไรเป็นนักการเมืองรัฐบาลเนี่ยต้องเอาคำนึงถึงประโยชน์ประชาชนมาก่อนส่วนตัวไม่ใช่เลยผมฟังเนี่ย คือลึกๆแล้วเนี่ยคุณพูดไปพูดมาแม่งก็หลุดสำนึกคุณมาคืออะไรจิตใต้สำนึกคืออะไรพูดไปแล้ว ชิบหายไม่ว่า นะต้องเอาหน้าไว้ก่อนเพราะสมัยหน้าแม่งจะเลือกตั้งไม่ได้เพราะ โกหกประชาชนไปเยอะแยะเลยทำนู่นทำนี่ทำอะไรต่างการอะไรต่างนะครับ ทำไมเขาไม่เอาอุ๊งอิ๊งมาพูด นะครับเพราะอะไรเพราะอุ๊งอิ๊งไม่ได้มีวิสัยทัศน์ตอบง่ายๆแล้วกันไม่ได้มีประสบการณ์เหมือนคุณทักษิณ นะครับนะอุ๊งอิ๊งไม่มีประสบการณ์เหมือนคุณทักษิณไม่ได้มีสติปัญญาเหมือนคุณทักษิณไม่เคยประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ ไม่มีผลงานอะไรต่างๆที่สามารถตอบสังคมได้ไม่เคยเล่นการเมืองมาก่อนคือสรุปง่ายๆอุ๊งอิ๊งไม่มีอะไรเลยมีอย่างเดียวคือชินวัตรนามสกุลและก็เป็นลูกสาวของคุณทักษิณซึ่งคุณทักษิณก็ดันจนได้เป็นใหญ่เป็นโตด้วยระยะเวลาอันสั้นคล้ายๆกับ นายกปูก็เหมือนกันอันนั้นก็ไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรเลยก็ทักษิณก็ดันขึ้นมาเป็นนายก สุดท้ายก็ ศาลจำคุกแล้วก็หนีคดีคล้ายๆคุณทักษิณเหมือนกันส่วนคุณทักษิณก็ถูกดำเนินคดีทุจริต นะแล้วก็หนีคดีไปอยู่ต่างประเทศ17 ปี นะครับนะที่คุณทักษิณพูดในรายการเมื่อวานนี้ผมฟังเนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยไปอยู่เมืองนอก17 ปี คุณทักษิณต้องพูดตรงๆนะว่า คุณเป็นคนตรงไปตรงมาต้องพูดนะไอ้ที่คุณไปอยู่เมืองนอก17 ปีไม่มีใครเขาส่งออกนะ คุณหนีคดี17 ปี เพราะฉะนั้นเวลาคุณขึ้นเวทีเนี่ยคุณต้องพูดความจริงว่า17 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่ได้ไปศึกษาต่อที่เมืองนอก คุณไม่ได้ไปต่อยอดจากปริญญาเอกที่เขาเรียกว่า post doctoral นะ post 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 doctoral มันไม่ใช่นะคุณหนีคดีไป17 ปี นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะในเมื่อคุณจะมาแสดงวิสัยทัศน์ประเทศไทยด้วยความซื่อสัตย์คุณต้องเริ่มต้นจากการพูดความจริงก่อนว่า17 ปีเนี่ยคุณไม่ได้ศึกษาต่อที่ต่างประเทศ นะคุณโดนยึดหนังสือเดินทางคุณเข้าประเทศไม่ได้ คุณยังบอกเลยจะกลับประเทศก็ต้องโทรหาประยุทธ์ นะเพราะว่าเขายึดหนังสือเดินทางอ่ะคุณต้องเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วคุณจะกลับประเทศไทยแบบเท่ๆไม่ต้องติดคุกเพราะฉะนั้น ฝากคุณทักษิณนะครับการแสดงวิสัยทัศน์ของคุณอะไรผมก็ฟังนะคุณก็เป็นคนเก่งใช้ได้ นะเป็นคนเก่งในอดีตแต่วันนี้เก่งไม่เก่งไม่รู้อะแต่วันนี้แก75แต่ตอนที่แกเก่งตอนนั้นแก 40-50 หรือไงนะผมจำไม่ผิดประมาณนั้น น่าจะประมาณแล้ว 20-30 ปีที่แล้ว เนี่ยเมื่อปีอะไร44หรือ47อะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ฝากคุณทักษิณเนี่ยผมฟังแล้วผมก็ฟังวิสัยทัศน์คุณก็โอเคนะฮะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากคุณทักษิณนะครับว่า คุณต้องเริ่มจากการพูดความจริงก่อน ว่าที่ผ่านมา17ปีคุณไม่ได้ศึกษาต่อคุณหนีคดีนะครับศาลจำคุกคดีทุจริตแล้วคุณหนีคดีอันนี้ต้องพูดความจริง นะครับแล้วก็พูดว่าอะไรคุณโดนยัดข้อหายัดข้อหานั่นยัดข้อหานี่คุณไปอยู่17ปีโดนยุบพรรคไป3พรรค แค่มีคนผู้มีอำนาจในประเทศหมั่นไส้คุณยุบพรรคไป3พรรคก็แสดงให้เห็นว่าอะไรคุณไม่ได้เคารพในกระบวนการยุติธรรม นะครับคือพูดไปพูดมาเนี่ย นะนิสัยหรือสันดานลึกๆของคุณเนี่ยนะมันก็จะออกมาเลยว่าคุณบอกว่าโดนยัดข้อหา ยัดคดีไปนะมีผู้มีอำนาจในประเทศหมั่นไส้คุณแค่หมั่นไส้ยุบไป3พรรค นี่คือวิธีการพูดและวาทะของคุณทักษิณคืออะไรคุณไม่ได้ยอมรับกระบวนการไม่ยอมรับคำพิพากษาไม่ยอมรับการตรวจสอบคุณติดคุกคุณอะไรต่างๆโดนยุบพรรคถูกดำเนินคดีคุณบอกว่าอะไรพวกคณะรัฐประหารกลั่นแกล้งผมเขาต้องการกระชับอำนาจ คุณก็ไม่ได้เคารพในคำพิพากษาของศาลฎีกาเพราะศาลฎีกาก็ตัดสินจำคุกคุณน่ะ ทุจริตตั้งเท่าไหร่3-4 คดีตั้งเยอะแยะ บางคดีก็ขาดอายุความบางคดีก็จำคุกรวมแล้วถ้าผมจำไม่ผิด8 ปีคุณก็บอกว่า นะพวกคณะรัฐประหารกระชับอำนาจคุณ ทำให้คุณต้องถูกดำเนินคดีความจริงไม่ใช่นะคุณต้องเคารพการกระบวนการนะครับการที่คุณจะ ติดคุกไม่ได้เกี่ยวกับคณะรัฐประหารนะมันเกี่ยวกับการกระทำของคุณที่มีการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็มีการดำเนินคดีตั้งแต่ในชั้นตำรวจชั้นอัยการชั้นปปชชั้นศาลจนศาลฎีกาตัดสินจำคุกผ่านกระบวนการให้คุณมาชี้แจงคุณก็ไม่มานะครับ ขอลาไปดูโอลิมปิกแล้วคุณก็หายไป17 ปีอันเนี้ยอยากให้คุณทักษิณพูดความจริงบ้างจริงไหมครับพี่น้องครับ อยากให้พูดความจริง การแสดงวิสัยทัศน์เป็นเรื่องที่ดีถามว่าคุณทักษิณเก่งไหมมีผลงานไหมมี30 บาทรักษาทุกโรคดีไหมดี แต่อย่าลืมนะ ความดีกับความชั่วหรือความดีกับความไม่ดีไม่ต้องแยกนะไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณไปทำเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคแล้วทำอะไรก็ไม่ผิดนะ ทำนู่นทำนี่ก็ไม่ผิดไม่ใช่ครับ เราต้องพูดความจริงอันไหนคุณทำชั่วคุณต้องรับกรรม ทุกการกระทำต้องมีผลตามมาเพราะฉะนั้นฝากคุณทักษิณว่าพูดความจริงด้วย แสดงวิสัยทัศน์ไม่เป็นไรแต่ต้องพูดความจริงด้วยพี่น้องประชาชนคิดว่าเห็นด้วยกับผมไหม นะครับนะ พูดความจริงด้วยแล้วก็ฝากคุณทักษิณนะครับตอนคุณหนีคดีอยู่ที่ดูไบ นะครับ กับตอนที่เมื่อวานนี้คุณพูดที่สยามอะไรเขาเรียกอะไรสยามพารากอนซึ่งจัดโดยเนชั่น นะครับ คุณพูดไม่เหมือนกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณพูดไม่เหมือนกันเลย นะครับตอนคุณอยู่ดูไบเนี่ยคุณก็บอกว่าเรื่องแจกเงินเป็นเรื่องปัญญาอ่อนแต่พอลูกสาวคุณเป็นนายกคุณบอกว่าอะไรการแจกเงินคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะคุณเริ่มมีอาการอัลไซเมอร์ นะครับความจำเสื่อมหรือไม่คุณก็เป็นคนที่ผิดคำพูด นะหรือไม่ก็เป็นคนตบัดสัตว์นะเพราะตอนที่คุณหนีคดีคุณบอกโอ้ยถ้าเป็นนายกแล้วเอาเงินมาแจกนี่ปัญญาอ่อนแต่พอลูกสาวคุณเป็นนายกบอกอะไรรัฐบาลอิง นะ จะเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจและมันจะเกิดพายุหมุน นะจะทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องเพราะประเทศไทยเนี่ยความเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจของเราสู้อินโดนีเซียสู้ที่นั่นที่นี่ไม่ได้ประเทศนั้นประเทศนี้เขาเจริญไปไกลแล้ว นะ อะไรอะไรต่างๆตามที่คุณว่าอินโดนีเซียไปไกลแล้วเขาจะไป G7 แล้วแต่ของเรายังล้าหลังอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจอ้าวแล้วตอนที่คุณอยู่ดีไบตอนคุณหนีคดียังไม่มีอำนาจเลยจำคำพูดคุณไหม digital footprint เนี่ยมันมีอยู่นะคลิปเก่าๆนะ ก็แสดงให้เห็นว่าคุณพูดจาไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยก็เปลี่ยนไปเรื่อย บางคนก็บอกว่าเหมือนปลาไหลหรือเปล่า นะครับเหมือนปลาไหลหรือเปล่านะครับเพราะว่าคุณเปลี่ยนไปเรื่อยคุณหนีคดีคุณไม่มีอำนาจ คุณก็แซะรัฐบาลประยุทธ์บอกว่าอะไรนี่ นะแจกเงินก็ปัญญาอ่อนแต่ตอนนี้เป็นไงลูกสาวคุณแจก ขนาดเงินยังไม่มีเลยครับยังต้องแจก แล้วเสร็จแล้วคุณพูดไปพูดมาเนี่ยนะมันก็ออกมาจากจิตใต้สำนึกของคุณว่า บางเรื่องถึงแม้แม่จะทำไม่ได้แต่ก็ต้องทำเพราะ พูดไปแล้วหาเสียงไปแล้วผมฟังคุณหลุดออกมานะ ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันหลุดหาเสียงไปแล้ว ต้องทำทำไม่ได้ก็ต้องทำนะแต่ก็แบบที่พรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเก่าเขาบอกแล้ว นะเขาเรียกอะไร ชิปหาย ชิปหายไม่ได้ชิปหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ อย่างทางพรรคก้าวไกลเก่าเนี่ยเขาบอกเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยรู้อยู่แล้วเงินไม่มีแต่ก็ต้องทำเมื่อวานนี้ทักษิณพูดบนเวทีนะครับ เขาพูดไปแล้ว นะครับหาเสียงไปแล้วครับต้องทำครับบ้านเมืองชิบหายประชาชนชิบหายประเทศชาติชิบหายก็ไปไงต้องทำเพราะถ้าไม่ทำสมัยหน้าไม่ได้รับเลือกตั้ง แสดงให้เห็นว่าอะไรประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์ของพรรคมาก่อนประโยชน์ของประชาชนและสิ่งที่คุณบอกว่าอะไรเป็นนักการเมืองรัฐบาลเนี่ยต้องเอาคำนึงถึงประโยชน์ประชาชนมาก่อนส่วนตัวไม่ใช่เลยผมฟังเนี่ย คือลึกๆแล้วเนี่ยคุณพูดไปพูดมาแม่งก็หลุดสำนึกคุณมาคืออะไรจิตใต้สำนึกคืออะไรพูดไปแล้ว ชิบหายไม่ว่า นะต้องเอาหน้าไว้ก่อนเพราะสมัยหน้าแม่งจะเลือกตั้งไม่ได้เพราะ โกหกประชาชนไปเยอะแยะเลยทำนู่นทำนี่ทำอะไรต่างแม่งทำอะไรไม่ได้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมกลั่นฟังมาจากคุณทักษิณนะก็พูดง่ายไอ้สิ่งที่พูดไว้แม่งเป็น100 200 300โครงการนะทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง นะเพราะฉะนั้นทักษิณก็บอกรัฐบาลอิงลูกสาวว่าโอเคมันก็ต้องทำให้ได้เพราะอะไรเพราะพูดไปแล้ว บ้านเมืองชิบหายก็เอาแจกเงิน 10,000 บาทตังค์ไม่มีนะก็ต้องไปเจียดงบนู่นงบนี่งบฉุกเฉินงบหางบกลาง นะก็สรุปแล้วก็ นะคุณพ่อนายกก็คือทักษิณนะครับคือนายกตัวจริงนะครับเป็นคนบอกเลยนะครับว่ารัฐบาลอิงจะทำอะไรบ้าง นะโดยขณะที่นายกอุ๊งอิ๊งเป็นผู้นำประเทศ ก็เป็นได้แค่หุ่นเชิดนะคุณพ่อพูดหมดแล้วครับว่า รัฐบาลจะแจกเงิน นะครับงวดแรกก็คือ 1.2 นะครับแสนล้าน และอันนี้นะครับ 1.2 แสนล้านก็คืองบประมาณนะครับแล้วก็อีก 20,000 ล้านก็งบกลางงบที่เก็บไว้สำหรับจะทำนู่นทำนี่อะไรกรณีเร่งด่วนฉุกเฉินเนี่ยก็เอางบที่แม่งจำเป็นต้องใช้ในเรื่องจำเป็นของประเทศประเทศแม่งก็ยากจนอยู่แล้วแทนที่จะเอางบพวกนี้ไปช่วยน้ำท่วม ตอนนี้น้ำท่วมเนี่ยผมว่าเกษตรกรอะไรต่างเสียหายเยอะจะเอาเงินที่ไหนงบประมาณที่ไหนไปช่วยเพราะอะไรแม่งต้องเอาไปแจก แจกยังไม่พอเลยครับเพราะฉะนั้นต่อไปเวลาบ้านเราเกิดอะไรขึ้นมางบประมาณไม่มีเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้รัฐบาลอิง นะลูกพ่อทักษิณก็คือรับบริจาคครับ พอต่อไปเกิดอุทกภัยไปรัฐบาลไม่มีเงินจะเอาเงินที่ไหนแล้วครับเพราะว่าอะไรเจียดมาแจกหมดแล้ว นะครับเจียดมาแจกเพราะว่าคุณพ่อนายกบอกแล้วเดี๋ยวก็ต้องแจก นะพอพูดไปแล้วว่าต้องแจกแจกไปเลยคนละหมื่นครับเอาคนเปราะบางก็คือพวกอะไรบัตรคนจนใช่ไหม นะบัตรคนจน นะครับเท่าไหร่ 13.5 หรือไงเนี่ยแล้วก็คนพิการอีก1 ล้านเอาแจกไปครับ นะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะการกระตุ้นเศรษฐกิจมันต้องเป็นการกระตุ้นใหญ่อันนี้มันไม่ใช่กระตุ้นใหญ่แล้วมันเหลือแสนเดียวแล้วครับ จากเดิม500,000 ล้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เหลือแสนล้านครับแม่งลดไปเรื่อยๆ ตอนหาเสียงก็ใช้ระบบดิจิตอลบล็อกเชนอะไรต่างคุยโม้โอ้อวดสุดท้ายไงทำไม่ได้ ทำไปทำมาแม่งจะกลายเป็นสร้างสกุลเงินใหม่มาติดคุกติดตารางขัดกฎหมายธนาคารในประเทศไทยก็เปลี่ยนไปเรื่องอื่นต่อ อ่ะจะกู้เงินเอากู้เงินก้าวไกลก็บอกติดคุกอีกผิดกฎหมายอ้าวเสร็จไม่เอาอีกจะไปเอาตังธนาคารออมสินธนาคารธกสมาเอาพนักงานเขาก็ไม่ยอม นะครับ นะครับนะ แล้วก็ต่อมาก็จะแจกเป็นเงิน พวกบิตคอยน์ดิจิตอลเอ้าประชาชนก็ด่าอีก ก็เปลี่ยนต่อครับตอนนี้เป็นไงแจกเงินสดอ้าวพอแจกเงินสดก็ถึงเวลาไปไงไม่มีเงินสด คือนโยบายคุณทักษิณเนี่ย เป็นเจ้าของนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือเปลี่ยนไปเรื่อยยิ่งกว่าปลาไหลใส่สเก็ตคือเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนแม่งไม่เหลือเคล้าโครงเดิมเลยจำไม่ได้เลยครับว่า 10,000 บาทดิจิตอลวอลเล็ต จำหน้าไม่ได้เลยถ้าเปรียบเหมือนคนแล้วก็พูดไงหน้าตาขี้เหร่ แล้วก็ทำศัลยกรรมเริ่มมานะทำจมูกทำตาทำคิ้วทำปากตัดกรามนะทำแก้มทำหน้าอก นะครับพอมาถึงสนามบินส่งหนังสือเดินทางให้ตม.ดูเฮ้ยมึงคนละคนนี่ปลอมหนังสือเดินทางหรือเปล่าแม่งต้องกักตัวไว้ ต้องเอาหลักฐานการทำศัลยกรรมทั้ง before after มาดูนี่ผมเปรียบนะเหมือนทำศัลยกรรมจนจำไม่ได้ว่าไอโครงการโฆษณาชวนเชื่อไอที่ไปโกหกประชาชนไอ 10,000 บาทเนี่ยหน้าตาเดิมเป็นยังไงจำไม่ได้อ่ะ มันทำศัลยกรรมทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำจนเป็นเรียกอะไรโอ้โห ไม่รู้กี่ครั้งอ่ะแสดงให้เห็นว่านโยบายที่ออกมาหาเสียงหวังอย่างเดียวคืออะไร ให้เขามาเลือกตั้งคือหวังประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมไม่ได้คำนึงหรอกแม่งจะทำได้ไม่ได้เอาแม่งไว้ก่อน นะครับนะอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดเมื่อวานนี้ผมบอกเนี่ย นะและทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทักษิณเนี่ย พ่อนายกพูด นะ ตอนหาเสียงเนี่ยนะครับนะ จ้าเดี๋ยวเข้ามาเอามามาเลย